อ๋อจักโลกว่าแม่ตัวนี้แม่
ปลาเครื่องตัวนี้หาบ่
ห้าโลนะ
อันลูกขวด
ปลาใหญ่ครับ
ปลาเอิมตัวนี้สิบสาม
สิบสามโล ปลาคืองามแท้มื้อนี้
ปลามันสดเนาะสดกว่าคน้ขายคุณเด้อเฮ้ย
โอ สดก็คนขายแล้ววะ
คนขายสดอยู่สบาย บ่คนขายบ่
เกิดมาเป็นคนบ้านดงบ้าน ป่า อาศัย พื้นให้พื้นนาเป็นที่ทำมาหากิน คอยคำลงแรงนั่งแยงนกกา โบยบินสายลมแผ่วพัดมาได้ยินไม่ไผ่สีกันสวรรค์บ้านนา ความหูที่มีบุตรที่ก็ ต่ำ ทำนา นาการด่างดำเงินคำบ่มี ดอกนา สาวใด จะสน คนบ่มีปริญญา นุ่งผ้าแพรผ้าขมา บ่ได้ดูลาเหมือนคนเมือง
ข้าวจีเราคือเหลืองเป็นแต่แซ่บ
โท
โอ้ยเฮียอีหลีแหละ
รศัพท์ ก็ใส่รุ่นศูนย์สามศูนย์
แม่ละถาข้าวจี บ่แม่ แม่ค้าก็เฮ็ดบ่ทันบาดนี้
ค่ะเฮ็ดนำบ่ทันจ้ะ รอรอ
ผักก็บ่ได้ปลูกแต่ว่าหันงามๆเด้ ผักหอมปลอดสารโอ้ย สินค้าบ้านเฮาครับผักนางอ่างหญ้าหลายๆมาซื้อกินปลอดภัยทุกอย่าง เบิ่งบักทั่วเราก็ฮู้จังปองจังแปงอยู่เราปลอดสารอีหลีเด้อนี่เด้อแม่ปลูก <laughs> นั่นแม่เนาะ ปลูกเองกินเองเหลือก็เอามาขายครับ นี่ละบ้านเฮาสีสันบรรยากาศตลาดยามเช้าครับ เช้านี้อยู่ที่ตลาด บ้านหยังก็คือบ้านนาเจริญ ตำบล ขามป้อมอำเภอเขมราฐอุบลราชธานี มาเบิ่งผักงามๆแม่เรา แนวใส่ น้ำยาขนมจีนเด้อนี่ครับปุ่น ชิง เอ้ยกระซ่ายกระซ่ายเห็นบ่ขิงว่าสั้น <laughs> สมผัก หมูก็มีเด้อทั้งที ขายดีบ่แม่ค้า ขายดีบ่ได้หายเดี๋ยวด่าแล้ววะ <laughs>
เหลือแค่นี้นะจ้า
จักบาทตัวนี้ แล้วแต่งตัวงามหลาย ซื้อซอยแล้ว ขายดีอยู่บ่จ้า <laughs> ครับ โอ้เขียดแห้งแล้ว
เออเขียดแหงจ้า
คนก็เป็นสีหลายๆแหน่จังหน่อย
มาสวยได้นี่
สวยแล้วบ่ มาเช้าบ่ได้มื้อเช้านี่น้ำหมอกเต็มอยู่บ่เห็นหนทาง
ถุงละห้าสิบจานละห้าสิบเด้อปลาจ้า
ได้ฮอดปลาคอกับหน่อไม้พร้อม มื้อเช้านี่หลายกว่านี้เห็นบ่นี่ของนี่ โอ้พุ่นนะครับ
เบิดไปสองอย่างสามอย่างละค่ะ
พุ่น
บ่ค่อยโม่ต้อง
บ่ค่อยโม้ปานใดแล้ววะ ขายดีอีหลีคนหลายครับเบิ่งติล่ะสวยละคนก็ยังหลายอยู่ กองละสิบกองละเศร้าล่ะบ้านเฮา แนวขายพุ่น
แม่เนี่ยเราไม่เข็มปลา
มาจะใหญ่น่ะสิบบาท
ปลาโตก็เบิดแล้ว
<laughs>
ไก่ก็เบิดแล้ว
มีแต่แนวเบิดๆตัวนี้ ผักกะหล่ำกะหัวใหญ่ๆครับช่วงนี้ผักออกหลาย ผักกะหล่ำผักบ้านเฮาผักกรอบผักแซ่บๆเด้
รับหนาอยู่หนาค่อยนี่ไรเนี่ย
ประเทศหยังกันเนาะส่งนี่เนาะ
ตา
พูน โอ้ยกุ้งเรา พอได้กินอยู่ผมก็ได้ ใส่ซูมือซูมือ ป๊าดติโท กุ้งอันน้องเฮาบ่นี่กุ้งน้อง เบิ่งจิล่ะ บ่มีเสียงเว้าแข่งเล่าดอกมื้อนี้ ยอมแพ้มื้อนึงมื้อนี้โอ้ย เฮียผมให้กันอยู่ ถุงละซาวแม่กุ้งบ้านเฮาแต่แซ่บแต่แซ่บเป็นแต่ตำแซ่บคัก ซาวบาท คูณ สองถุงสามถุงจะน้อยกับเบิดแล้วบัดนี้ มาเด้อครับกุ้งสดๆพี่น้อง เฝ้าเสือก่อนสิเบิด พูดนะเออยุ้มลงมานะพี่ยุ้มลงมา ว่าเราขายดีเลยครับ ขายดีแม่ค้าส่งทั้งนี้ ผักอีหยังนอสีแดงๆโอ้ผักปัง หาเราเบิ่งตลาดเช้าบ้านเฮาครับ เฮาเราก็มี แม่บักม่วงหยัง
แก้ว
บักม่วงแก้วบ่ผมเบิ่งว่ามันบักม่วงซี่
บ่มึงแก้วบ้านเฮา
โอ้ ของเพิ่นคือใหญ่ไว้แท้เนาะ เป็นก้อนหมู่ได้ขายก้อนหมู่ ทั้งนี้ขัวมาพร้อมอย่างดีกุ้งเรา ปลาคืองามแท้มื้อนี้
ปลามันสดเนาะสดกว่าคน้ขายคุณเด้อเฮ้ย
โอ สดก็คนขายแล้ววะ
บ่คนขายบ่สดปลาน่ะสด
ปลาหูเตี่ยมึงแล้วคั่วมาเรียบร้อยเลย ปลาเอือบเหรอ
ปลาเอือปลาสมค่ะ
ปลาเอือบปลาส้ม ปลาส้มนี่ก็เฮ็ดเองบ่เนี่ย
แม่นค่ะเฮ็ดเอง
เฮ็ดดูคือมันแท้ มึงเฮ็ดเราพุ่นน่ะ
เฮ็ดทุกอย่างที่ขายได้
จานบักใหญ่หนึ่ง
จานละร้อยเดียวค่ะปลาแห้งปลาเดียด
มื้อนี้ มื้อนี้ก็เป็นคนหลายๆจังหน่อย
เดียว แม่นอยู่หลายอยู่
เนาะ คือมาผู้เดียวคุณมีผู้ซอย
มื้อนี้ตลาดบ่ปานใดเลยมาคนเดีย้ว
โอ ตลาดน้อยวะสะเทาะ
แม่น
<laughs>
ตลาดใหญ่จังลูกมานำ
โอ้ครับ เสียงบ่มี แม่เรามาขายนก โอ้หนัง หนังเข้ม เนื้อแดดเดียวบ่นี่แม่ เนื้อแดดเดียวหมักบกครับ ในถั่วดิน โอ้ในถั่วหิมโขงกำลังออกเด้อครับ ผมรอมาจากทางพุ่นแล้วเมื่อกี้ผมถ่ายบ่ได้มันย้อนแสง ไป ไปหารอบเบิ่งตลาดน้ำกันครับ เช้ามื้อนี้อยู่ ตลาดเช้าบ้านนาเจริญครับทุกเสาร์วันเสาร์ครับนี่ก็สิมาเลาะเบิ่งแนวกินแนวขายของป่าของบ้านๆเฮา หอยเดือก็มีเด้อนี่ เขียนเราตรงเดงตรงเดงอยู่
สมัยตะกี้ใส่โอมหัน
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งปลาใหญ่ปลาเครื่องนี่โอ้ในปลาเครื่องใหญ่ตรงนี้ พุ่น อาดจักโลกว่าแม่ตัวนี้แม่
ปลาเครื่องตัวนี้หาบ่
ห้าโลนะ
หาลูกขวด
ปลาใหญ่ครับ
ปลาเอิมตัวนี้สิบสาม
สิบสามโล <laughs> เด็กหน่อย ตัวซ้ำเด็กหน่อยพุ่นละ ไก่ย่างไก่ปิ้งแล้ว ขายนำกับบ่ทันนำแต่หูเราก็ได้
จุดสาว อันเดียวก็ได้
ไส้กรอกไส้กรอก <laughs> ไส้กรอกน้อย
เมื่อนั้นประมาณไป
คนเริ่มบางตาจังหน่อยแล้วโอ้บักหอยแล้วก็ตึงแท้
ขอให้พี่พี่เด้อค่ะเด้
บักหอยหน่อยตึงตึงพุ่น
อพี่แบบก้นขายเบิ้งก้นขายหรือนั่งให้กระเมาอยู่นี่
<laughs> นั่งปอก
พี่แบบก้นขายค่ะ
หน่อไม้อยู่นี่แหละติ
จ้า พี่แบบก้นขายนี่แหละค่ะ
อ๋อ
อย่าทายเอาออกได้เด้อคนขายนี่มันขี้หลายมาก
งามสุดตลาดในตลาดนี่ข้อยว่าเจ้างามกว่าหมู่
กระเมาอยู่ว่ามันอ่าน
<laughs>
พี่ค่ะพี่เขียดโม่จ้าเขียดโม่ค่ะ
เขียด เขียดเขียดตะโม่เนาะ
เขียดตะโม่ค่ะเขียดตะโม่
โอ้สุดยอดเลย เจ้าของสวนไผ่เจ้านี่เรามาเองเราเนี่ย ช่วงนี้ออกหลายอยู่บ่
บ่หลาย
บ่หลายบ่ซะพ่อจะบ่เอามาหลายดอกกูเชื่อเห็นคนมาบักหลายหนึ่ง
บ่ทันหลาย
มันคือกันหั่นล่ะ <laughs>
หวานแม่ดิ
เผือกแล้ว
เฮ้ยมันบอกไทยกับอังกฤษมันร้องเพลง มันบอกภาษา
โอ้ส่งแม่ค้าทางนี้สิ เบิดแล้วล่ะขายของก็ได้ ตลาดใหญ่ตลาดยาวอยู่เด้อครับหิมทางฟังประตูทางเข้าประตูโค้งทั้งพีนะ ทางเข้าวัดแล้วก็ฟังทั้งผุนครับสุดไปผุนเลย